สวัสดีค่ะ วันนี้แอนจะมาแนะนำวิธีการใช้ฟองน้ำนาโน Mrs.Wow แบบถูกวิธีนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีกว่าว่าทำมาจากอะไรค่ะ ฟองน้ำตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งผลิตจากเม็ดเมลามีน ที่ขึ้นรูปออกมาเป็นรูปฟองน้ำเป็นอัดเป็นก้อนแบบนี้นะคะ มีความละเอียดระดับนาโนค่ะ คล้ายกระดาษทรายแบบละเอียดที่สุดเลย ฉะนั้นแล้วถึงขจัดคราบได้อเนกประสงค์ทุกอย่าง เพียงแค่ชุบแค่น้ำเปล่า โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยาใด ๆ ร่วมเลยค่ะ ฟองน้ำ Mrs.Wow ตัวนี้นะคะ สามารถขจัดคราบผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนค่ะ สุขภัณฑ์ห้องน้ำ คราบฝาผนัง รอยคราบหมึก รอยคราบปากกา กระเป๋า รองเท้า พื้นผิววัสดุกระเบื้องนะคะ ส่วนในเรื่องของรถค่ะ รอยเบียดสีรถ แต่ต้องไม่เป็นรอยที่กินฝังลึกนะคะ รอยคราบยางมะตอย ห้องเครื่อง ห้องโดยสาร รถเน้นนะคะ ให้ใช้เฉพาะรถที่เป็นสีขาว สีบรอนซ์ค่ะ และยังขจัดคราบอื่นๆได้อีกมากมายเลยค่ะ วิธีการใช้ฟองน้ำนะคะ เมื่อเราตัดซองฟองน้ำ Mrs.Wow ออกมาแล้วค่ะ ฟองน้ำจะเป็นเนื้อสีขาวๆและเป็นเนื้อนุ่มๆแบบนี้นะคะ วิธีการใช้และถนอมฟองน้ำในการใช้ครั้งแรกนะคะ เรานำฟองน้ำมาชุบกับน้ำเปล่านะคะ ก่อนที่จะเอาไปขจัดคราบนะคะ ในการใช้ครั้งแรกเพื่อเป็นการถนอมฟองน้ำเราเอาสองมือมาประกบค่ะ บีบหมาดเสมือนแห้งนะคะ เพื่อถนอมการใช้งานของฟองน้ำค่ะ เราจะไม่บิดหรือไม่หักนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ฟองน้ำแตกและฉีกขาดค่ะ ข้อควรระวังในการใช้ฟองน้ำ Mrs.Wow นะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ขัดล้างจานค่ะ เพราะว่าเรายิ่งขัดล้างถูบ่อยๆ โดนน้ำมากๆค่ะ จะทำให้ฟองน้ำยุ่ยและย่อยสลายได้ไวมาก ห้ามใช้ขัดกับผิวหนังค่ะ ห้ามใช้ขัดกับรถที่เป็นสีเข้ม รถเคลือบเงาเคลือบแก้วค่ะ ห้ามใช้กับวัสดุพื้นผิวที่เป็นผ้า เป็นกำมะหยี่ วิธีการเก็บรักษาของฟองน้ำ Mrs.Wow ตัวนี้นะคะ ทุกครั้งที่เราขัดขจัดคราบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนำฟองน้ำตัวนี้ค่ะ มาล้างกับแค่น้ำเปล่าเท่านั้นนะคะ ล้างคราบสกปรกออกและบีบให้หมาดนำไปตากผึ่งลมให้แห้งค่ะ แค่นี้เราก็สามารถที่จะเอาฟองน้ำตัวนี้ไปใช้ในครั้งถัดไปได้ค่ะ ส่วนฟองน้ำตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้ 6-7 ครั้งค่ะ ขึ้นอยู่กับพื้นผิววัสดุและก็แรงขัดของเรานะคะ